วนมาอีกครั้งกับอัปเดตข่าวเกมกับผมกอฟนะครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย ข่าวในวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกมประจำช่องอย่าง Genshin Impact ที่เร็วๆนี้กำลังจะมี Live Preview เวอร์ชัน ห้าจุดห้า ให้เราได้รับชมกัน พร้อมกับข่าวจากทีมนักพัฒนาที่ยังไม่ทันได้ปล่อยอัปเดตก็ยกเลิกซะอย่างนั้น ระบบใหม่มันแย่หรือว่าหมีมันเริ่มรับฟังผู้เล่นมากขึ้น วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดตามไว้ด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพจ Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook Line หรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปมากันที่ข่าวแรกกันก่อนเลย Official ประกาศวัน Live Preview เวอร์ชัน ห้าจุดห้า Live Preview จะมีในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา หนึ่งทุ่มตรง ซึ่งอย่างเช่นเคย ช่องทางการรับชมในภาษาต่างๆ ผมจะใส่ลิงก์ช่องทางการรับชมไว้ในคอมเมนต์ ใครสะดวกดูในภาษาไหนก็สามารถเลือกดูในภาษานั้นได้เลย แต่ถ้าให้ผมแนะนำเลือกรับชมในภาษาจีนจะดีกว่านะครับ เพราะอาจจะมีในบางครั้งที่ไลฟ์ภาษาจีน จะมีเซอร์ไพรส์เนื้อหาที่ไม่มีในไลฟ์ภาษาอื่น แต่ถ้ากังวลว่าฟังภาษาจีนไม่ออกจะรู้เรื่องหรอ ไม่ต้องกังวลครับ เพราะหลักๆที่เราจะดูกันในไลฟ์ก็จะมีแค่ตัวละครที่จะมาในเวอร์ชั่นใหม่ spoil ตัวละคร ไม่ก็เนื้อหาอะไรที่มันแตกต่างทำให้ตื่นเต้นแค่นั้น รวมถึงโค้ดที่เราได้รับเพจนั่นเองนะครับ และสำหรับใครอยากจะรู้รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องผมไปได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังไลฟ์จบผมก็จะมีคลิปสรุปไลฟ์แบบเข้าใจง่ายๆให้รับชมอยู่เสมอๆ ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วที่พิเศษคือในไลฟ์รอบนี้มีคำอธิบายเพิ่มเติมในโพสต์ของ Official ด้วยนะครับว่าจะมีแอนิเมชัน Standby พิเศษก่อนที่ช่องจะเริ่ม live stream และเดินทางสามารถเข้ามารับชมกันก่อนได้เลย ผมว่าผู้พัฒนาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเราสักอย่างหรือเปล่า อืม ถ้าจะให้ผมเดานะ ถ้าไม่ใช่พวกตัวละครใหม่ก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ไม่ก็ spoil อะไรสักอย่างกับเรา แล้วก็อันนี้ที่ผมไม่คิดว่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ นั่นคืออนิเมะ Genshin Impact ใช่ครับ ตั้งแต่ช่วงครบรอบปีแรกเลยมั้งที่มีข่าวว่าจะมีจะมีแต่ก็เงียบหายไปไหนไม่รู้ ซึ่งก็มีผู้เล่นหลายคนรวมถึงผมก็รอคอยการมาของอนิเมะอยู่ และทุกคนล่ะครับคิดว่าพัฒนาจะมีวิดีโออะไรมาเปิดให้เราได้ดูกัน มีความเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ข่าวต่อมาการมาของ สอง ตัวละครใหม่เวเรซ่าและเอียนซาน ตัวละครใหม่ตัวแรกเวเรซ่า ตัวละคร ห้า ดาวธาตุไฟฟ้าใช้สื่อเวทเป็นอาวุธ ในเลเวล เก้าสิบ จะเติบโตเป็นอัตราคี ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของเวเรซ่านะครับ จะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีแบบกระโดดพุ่งโจมตีลงมาจากอากาศทำ damage ไฟฟ้าแก่ศัตรู ใครที่เคยเล่นเซียวหรือใช้ความสามารถของเส้นยุนหรือปนกของเรา ที่หลังจากใช้ท่าไม่ตายแล้วทำให้ตัวละครกระโดดได้สูงขึ้น ทำให้หลายตัวละครได้วิธีการเล่นแบบใหม่แล้วเก่งขึ้น อย่างดีลุกหรือนาเวีย เห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับวาเลซ่าก็จะมีวิธีการเล่นไม่ต่างกัน คือกระโดดและพุ่งลงมาทำ damage คล้ายแบบนี้เลย แต่ที่ต่างคือเป็นธาตุไฟฟ้า ซึ่งธาตุไฟฟ้าในเกมมันไม่มีตัวคูณ damage แบบธาตุไฟผสมกับธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำแข็งนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้องมารอดูกันว่าหลังจากอัปเดตเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยวาเลซ่าจะมีความน่าเล่นมากน้อยแค่ไหน รวมถึงใน live preview เขาจะขายวาเลซ่ายังไงให้น่าสนใจ เพราะถ้าแค่มากระโดดทำ damage อย่างเดียว ส่วนตัวคิดว่า gameplay น่าสนใจอยู่แล้ว แต่ในแง่ของการใช้งานแบบจริงจังอาจจะ damage ไม่พอก็เป็นได้ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบในตัวของน้องวาเลซ่านะครับ เอ ที เค จะเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องหาให้กับตัวละครนี้ ส่วนในเรื่องการสำรวจแผนที่วาเลซ่าสามารถไปได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบนบกบนน้ำกระโดดสูงเคลื่อนที่เร็ว น้องก็ช่วยเรื่องการสำรวจแผนที่ได้ดีมากๆ ข้อดีของวาเลซ่าเลยนะครับในแง่ของการสำรวจอย่างที่บอกไปว่าช่วยได้เยอะแน่นอนยิ่งในใครไม่มีตัวละครของนักลานตัวอื่นเลยนะครับและมีปัญหาในเรื่องการสำรวจแผนที่วาเลซ่าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้นะครับแต่น้องเนี่ยไม่สามารถบินได้ อันนี้คงต้องละไว้ฐานที่เข้าใจนะครับแต่ถ้าแค่เดินทางขึ้นที่สูงน้องเนี่ยก็จะพอช่วยได้อยู่บ้าง ส่วนในเรื่องของ damage อันนี้ confirm ให้ไม่ได้จริงๆนะครับว่าน้องจะเก่งถึงขั้นมาวิก้าไหม แต่ก็นับว่าน่าจับตามองอยู่พอสมควรนะครับเพราะน้องเด่นในเรื่องการเดินทางมากๆ ไม่แน่ว่าหลังจากอัปเดต ห้าจุดห้า เราอาจจะได้เห็นทีมใหม่ๆที่ช่วยเสริมให้วาเลซ่าเก่งขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียของวาเลซ่าเลยนะครับเท่าที่วิเคราะห์จากข้อมูล เท่าที่จะพอหยิบมาคุยกันได้ในตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องธาตุไฟฟ้าของเจ้าตัวซะมากกว่า เพราะถ้าใครเล่นเกมนี้มาสักพักก็น่าจะเข้าใจกันดีว่าธาตุไฟฟ้าในเกมตอนนี้ แม้จะมีการปรับปฏิกิริยาให้แรงขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้า overload กระตุ้นปลุกเร้าหรือ Hyper Bloom ธาตุไฟฟ้าไปได้กับหลายอย่างก็จริงนะครับ แต่ส่วนใหญ่จากที่ผมเคย test มานะครับ เช่นปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้ามากสุดเนี่ย damage อยู่แค่ประมาณ สองถึงสามหมื่นแค่นั้นเอง นับเป็น damage หลักไม่ได้นะครับ ก็คงต้องเป็น damage เสริมหรือไม่ก็ต้องเป็น feel แบบประมาณว่า damage ต่อเนื่องอะไรแบบนั้น ยังไงผมคิดว่าคงต้องรอตัวละครเข้าก่อนนะครับ แล้วค่อยมานั่งลอง test ทีมกันดูอีกทีว่าวาเนซ่าจะเหมาะไปเล่นกับทีมไหนในตำแหน่งอะไรนะครับ ตัวละครใหม่ตัวที่ สอง เอียนซาน เอียนซานเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุไฟฟ้าใช้หอกเป็นอาวุธ และเลเวลเก้าสิบไปเติบโตไปพลังโจมตี ยี่สิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของเอียนซานจะเป็นตัวละครที่วิญญาณราตรีกับ เอ ที เค มีผลอย่างมากในการ buff เอ ที เค ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับหลายๆคนที่ผมไปฟังๆมาเนี่ยบอกว่าเอียนซานคือเบนเน็ตเวอร์ชันสอง ซึ่งส่วนตัวไม่ได้มองว่าเอียนซานคือเบนเน็ตนะครับแต่เป็นตัวละครที่ heal และ buff เอ ที เค เหมือนกันเท่านั้นเองเพราะถ้าเราไปอ่านความสามารถ skill ตัวในเรื่องการ heal ดี เอียนซานจะเป็นต้องมีตัวละครในทีมให้ไม่เกิดวิญญาณราตรีปะทุ หรือไม่ก็แค่ใส่เจ้าตัวไปอะไรแบบนั้นนะครับถึงจะได้รับเอฟเฟกต์และเริ่ม heal ตัวละครในทีมฉะนั้นทางเรามองว่าเอียนซานจะเป็นตัวละครที่มา support ตัวละครจากนัทลานใครเล่นทีมมาวิลก้าแล้วจะทีมแบบผมนะครับที่มีมาวิก้าเซรีชิโรเนนและก็เบเนตหรือว่าทีมอื่นๆที่มีเบเนตอยู่ในทีมจากนี้ก็สามารถยกเบเนตไปทีมอื่นได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ในทีมนัทลานเรามีโค้ชเอียนซานแล้วนั่นเองแต่ถ้าถามในเรื่องที่ว่าตัวละครไหนน่าใช้งานมากกว่ากันถ้าไม่นับเรื่องสันพ้องส่วนตัวก็ยังให้เบเนตน่าใช้งานมากกว่านะครับเพราะว่าไปได้หลายทีมแต่ว่าเอียนซานเนี่ยยังไงก็เหมือนจะถูกออกแบบมาให้เล่นกับตัวละครจากนัทลานนะครับเพื่อง่ายต่อการ buff แต่ว่าเบเนตเพียงแค่มีถ้าไม่ตายเราก็ใช้ได้เลยมันเลยจะหลากหลายกว่าเองนะครับข้อดีของเอียนซานคือช่วยให้เราจัดทีมจากตัวละครของนัทลานได้สะดวกยิ่งขึ้นส่วนข้อเสียก็ยังเป็นเรื่องการที่เราจะได้ buff เนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีตัวละครจากนัทลานมาช่วยเสริมนิดหน่อยนะครับในการเก็บวิญญาณราตรีปะทุอะไรแบบนั้นแต่ว่าตรงส่วนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเราจำเป็นต้องใช้ตัวละครจากนัทลานมากน้อยแค่ไหนเพราะถ้าตามปกตินะครับแค่เราใส่ตัวละครจากนัทลานเข้ามาในทีมจากนั้นเนี่ยพอเราใช้ skill ธาตุเนี่ยก็จะเป็นการเก็บวิญญาณราตรีปะทุแล้วไม่แน่ว่าแค่ตัวของเอียนซานก็อาจจะเพียงพอแล้วหรือไม่ในการใส่เข้ามาในทีมหนึ่งทีมยังไงเรื่องนี้คงต้องลอง test ตัวละครตอนที่เข้าแหละนะครับถึงจะรู้ว่าในการเล่นเอียนซานเนี่ยจำเป็นต้องมีตัวละครจากนัทลานมากน้อยแค่ไหนในทีมนะครับ นอกจากตัวละครใหม่แล้วรอบนี้ก็มีอาวุธใหม่เช่นกัน อาวุธใหม่ในรอบนี้ก็จะเป็นสือเวทห้าดาว Vivid Notion ในเลเวลเก้าสิบจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วย มีออฟรองเป็นความแรงคิ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ของอาวุธชิ้นนี้นะครับ เอ ที เค จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราใช้การโจมตีพุ่งจากอากาศนะครับ ตัวละครจะรับเอฟเฟกต์ Draw First เอช ยู ดี ที่ทำให้การพุ่งโจมตีลงจากอากาศได้ crit damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราใช้ skill ท่าหรือว่าท่าไม่ตายนะครับ เราจะรับเอฟเฟกต์ Twilight Splendor ที่เมื่อโจมตีพุ่งจากอากาศ crit damage จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเอฟเฟกต์ทั้งสองครั้งต้นจะมีผลนาน สิบห้า วินาที และจะถูกยกเลิก ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีหลังจากที่พุ่งลงมาโจมตีและโดนเป้าหมายนะครับ มองยังไงก็ออกแบบมาให้ตัวของวาซ่าใช้งานนะครับ แต่ไม่แน่ว่าอาจจะมีตัวละครที่เน้นพุ่งโจมตีลงจากอากาศแบบนี้ออกมาอีกก็ได้ในอนาคตนะครับ และสำหรับเรื่องตัวละคร ห้า ดาวที่จะมีการ rerun จากข่าวที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับก็คือตัวของปานกเซนยุน เวนติ และก็ชิโรเนน นับเป็นตัวละครที่จำเป็นต้องมีถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับทางด้านของเซนยุน อันนี้ก็เป็นทั้ง heal ลดต้านทานธาตุและ buff กระโดดสูง ส่วนชิโรเนนนะครับก็จะเป็น heal ลดต้านทานได้เช่นกัน ส่วนเวนติก็จะเด่นในเรื่องการรวบศัตรูมาทำ damage ธาตุลม ถ้าเป็นไปตามนี้จริงนะครับบอกเลยว่าตู้รอบนี้ก็น่าสนใจมากๆเหมือนกัน ข่าวถัดมาจะเป็นทางด้านของอัปเดตต่างๆที่น่าสนใจในเวอร์ชัน ห้าจุดห้า นะครับ ดูเหมือนว่าอัปเดตในรอบนี้จะมีบางอย่างไม่โอเคในมุมของผู้เล่นนะครับ เพราะหนึ่งในอัปเดตที่ยังไม่ทันได้ปล่อย ก็ถูกถอดออกซะอย่างนั้นกับอัปเดตที่เราสามารถนำ Artifact Level ยี่สิบ ไปย่อยเป็นขวด Artifact อีกที่ ถ้าถามผมปัจจุบันในเกมเนี่ยเรายังย่อย Artifact ห้า ดาวไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับทำได้แค่เอาไปย่อยเป็นขวด Elixir แล้วก็ใช้เป็น อี เอ็กซ์ พี อัพ Artifact อันใหม่แค่นั้นนะครับ และอัปเดตถูกยกเลิกไปมันคือการนำเอา Artifact ห้า ดาวที่เราอัพถึง เลเวล ยี่สิบ แต่ไม่ได้ใช้ไปย่อยเป็นขวดอัพเลเวลเพื่อมาต่อยอดถึงเหมือนมันจะไม่ work นะครับเลยถูกยกเลิกไป เนื้อหาที่ทางผู้พัฒนาชี้แจงก็จะประมาณว่า หลังจากรวบรวมความคิดเห็นจากการเดินทางตามการเปิดตัวการสนทนาของนักพัฒนาครั้งนี้ เราพบว่าคุณลักษณะใหม่ที่อนุญาตให้ผู้เล่นเก็บสะสมสิ่งประดิษฐ์ที่มีระดับเพื่อรับวัสดุปรับปรุงสิ่งประดิษฐ์นั้นไม่สอดคล้องกับเป้าหมายการออกแบบของเราในการทำให้ประสบการณ์สร้างตัวละครสำหรับนักเดินทางเรียบง่ายลง เดิมทีทีมนักพัฒนาหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยแก้ปัญหาการดำเนินการที่ไม่สะดวกเมื่อใช้สิ่งประดิษฐ์ระดับเลเวลสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพนำไปสู่การสะสมของสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ในคลังสินค้า พูดง่ายๆคือเหมือนมีคนอัพเลเวลของ Artifact ห้า ดาวแต่ไม่ได้ใช้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนั้น จนนั้นจนรอดก็ทำให้คลังมันเต็มอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ทางแก้ปัญหาปัจจุบันเนี่ยอาจทำให้ประสบการณ์เชิงลบ เช่นการสูญเสียโมราดังนั้น ทางทีมพัฒนานะครับจึงตัดสินใจจะไม่นำฟีเจอร์นี้มาใช้งานในเวอร์ชัน ห้าจุดห้า เราจะนำโซลูชันอื่นๆ มาปรับใช้ในเวอร์ชันต่อๆไป เพื่อทำให้การปรับปรุง Artifact สะดวกยิ่งขึ้นสำหรับนักเดินทาง ขอขอบคุณสำหรับคำติชมและความเข้าใจของคุณ บอกมาประมาณนี้นะครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ มาพูดถึงอัปเดตกันต่อดีกว่านะครับ อัปเดตแรกนะครับทุกคน Artifact ที่ craft จะมีสัญลักษณ์และการเสริมพลังออฟที่เลือกจะได้รับการเสริมพลังอย่างแน่นอน หลังจากเรา craft Artifact แล้วนะครับ ตอนที่เราบวก Artifact อย่างน้อย สอง จาก ห้า ครั้ง จะลงออฟที่เราเลือกไว้อย่างแน่นอน แบบไปเห็นในภาพเลยนะครับ ตัวอย่างคือเลือกออฟรองเป็น crit damage และฟื้นฟูพลังงาน หลังจากบวกถึงเลเวลยี่สิบ ก็ลงออฟตามที่เลือกไปอย่างละครั้ง ซึ่งระบบนี้ช่วยให้เราได้ Artifact ดีมาใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ แถมเราสามารถเลือกดูเฉพาะ Artifact ที่ craft ได้อีกด้วย ผมว่าดีมากๆเลยนะครับในอัปเดตนี้ อัปเดตต่อมานะครับ ปรับปรุงการติดตาม quest ในเวอร์ชัน ห้าจุดห้า หลังจากที่เราเปิดหน้า quest นะครับและกดติดตาม quest ระบบจะพาเราไปยังตำแหน่งที่ quest อยู่ทันทีนะครับ ซึ่งในปัจจุบันถ้าเรากดติดตาม quest มันจะนำทางเฉพาะ quest ที่อยู่ใน world เท่านั้นนะครับ หากมี quest อยู่ต่างที่กัน ดูเหมือนว่าระบบจะไม่นำทางให้ แต่หลังจากอัปเดตเราจะสามารถทำได้แล้วนะครับ ในตัวอย่างคือน้องคาชิน่าเนี่ยยังอยู่ใน world ปกติ พอกดนำทาง quest ก็จะพาเราไปตำแหน่งของ quest ทันทีนั่นเองนะครับ ซึ่งอยู่ในแผนที่คนละแผนที่กัน อัปเดตถัดมาคำแนะนำเกี่ยวกับบอสเชื่อว่าน่าจะมีผู้เล่นหลายคนเวลาอยากฟาร์มไอเทมจากบอสยิ่งเป็นบอสตัวใหม่ๆ หรือว่าบอสที่เราไม่ได้ไปตีมันแบบนานๆแล้วเนี่ยในบางทีอาจจะหาตำแหน่งของบอสหรือว่าทางเข้าห้องบอสไม่เจอนะครับแต่ว่าหลังจากอัปเดต ห้าจุดห้า พอเรากดนำทางบอสหลังจากที่เราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเกมมันจะขึ้นไอคอนบอสตามที่เห็นเลยนะครับจากนี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าตำแหน่งของบอสอยู่ตรงไหน ตรงไหนคือทางเข้า ส่วนตัวคิดว่าน่าจะพอช่วยได้อยู่บ้างนะครับในเรื่องการตามหาตำแหน่งของบอส อัปเดตต่อมาเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่อยากจะซื้อได้หลายรายการ หลังจากอัปเดต ห้าจุดห้า การซื้อเฟอร์นิเจอร์ในกาน้ำชาจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ตามปกติต้องเลือกเป็นทีละ choice เป็นทีละรายการใช่ไหมครับ แต่ว่าจากอัปเดตแล้วเนี่ยเราสามารถซื้อพร้อมกันได้หลายรายการเลย อันนี้ผมว่าดีนะครับ เราจะได้เลือกเฟอร์นิเจอร์ที่อยากได้ทีเดียว ไม่ต้องค่อยๆเลื่อนหาไปทีละอันแล้วนะครับ จากนี้ อัปเดตถัดมาเพิ่มฟังก์ชันค้นหาในกล่องจดหมาย หลังจากเล่นมาสักปีหรือ สอง ปีหลายคนอาจจะอยากย้อนดูนะครับว่าในวันเกิดของตัวเองตัวเกมแจกอะไรให้กับเราบ้าง ผมว่าระบบนี้มันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ สงสัยน่าจะมีผู้เล่นอยากค้นหาจดหมายอะไรสักอย่างในนั้น อย่างเช่นวันเกิดของตัวละครที่ชอบ ทางผู้พัฒนาก็เลยเพิ่มเข้ามาให้ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าเพิ่มมาทำไมเหมือนกันในบางทีนะครับ แต่อย่างน้อยอัปเดตมาให้ก็ถือว่าดีแล้วกันนะครับ ระบบนี้ และอัปเดตสุดท้ายนะครับ รองรับ controller สำหรับ Android นี่น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับชาว Android นะครับ ที่หลังจากอัปเดตเวอร์ชัน ห้าจุดห้า จะสามารถใช้จอยเล่นเกมนี้ได้แล้วนะครับ จากใจคนที่ใช้จอยเล่นเกมนี้แทนเมาส์และคีย์บอร์ดมันดีมากนะครับ เล่นเพลินจริงๆ ใครไม่เคยใช้จอยเลยแนะนำว่าให้ลองเล่นนะครับ เราจะติดใจสำหรับความต้องการของระบบ Android ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายเป็นรูปแบบของจอย และด้านขวาคือความต้องการของระบบนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวเวอร์ชัน ห้าจุดห้า บอกเลยว่าบางอย่างก็น่าสนใจบางอย่างก็ทำไปทำไม <laughs> ก็คิดว่าถ้าบอกว่าฟังความเห็นของผู้เล่นจริงๆ ในเรื่องของ Preset Artifact อันนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวอยากได้มากๆนะครับ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนตัวละครแบบว่าอยากจะให้ไปเซตชำนาญธาตุแบบนี้ก็ไม่สามารถจะทำได้ทันทีต้องไปค่อยๆเลื่อนใส่เอา แต่ถ้าเกิดว่ามี Preset Artifact มาเนี่ยมันคงดีมากๆเลยนะครับ ยังไงก็คงคิดว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะมีการวางแผนทำแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับอัปเดตในรอบนี้ มีความเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกกระโดดปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลย ใครที่สนใจสามารถไปสอบถามไปที่เพจของร้านเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ